D-Max ยกสูงนะคันนี้ผ่อน 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องดาวแล้ววันนี้รถที่น้องดาวนำมาด้วยนะ Isuzu D-Max นะ 2.5 นะคันนี้ Super Titanium ด้วย บอกเลยว่าคันนี้เริ่มต้นออกรถเพียง 5 บาทผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาไปเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องคะอ่ะบอกเลยนะว่าได้ตัวยกสูงด้วยได้ Isuzu ด้วยเนาะและที่สำคัญนะคะบอกเลยว่าสวยมากซิ่งมากเท่มากๆเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาละกันเดี๋ยวน้องดาวขออนุญาตพาไปชม ความสวยความพร้อมใช้งานของรถคันนี้ก่อนเลยจ้าแล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่าลืมว่าลูกค้าต่างจังหวัดหรือว่าพี่ๆท่านใดที่ไม่อยากออกจากบ้าน ก็อย่าลืม 4 ขั้นตอนง่ายๆ อยู่บ้านก็ออกรถได้ของน้องดาวแล้วกันเนาะ 1 อย่าลืมจองผ่านช่องทางออนไลน์เลย 2 ตรวจสอบเอกสารฟรี 3 เซ็นสัญญาฟรีถึงหน้าบ้านและ 4 ส่งรถฟรีทั่วไทย ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆ เพิ่มเติมแน่นอนค่ะ มาดูรถกันก่อนเลยดีกว่าเนาะคันนี้นะคะบอกเลยว่ากระจังหน้าของเขานะได้เป็นโครเมียม สวยๆ ใสๆกันแบบนี้เลยค่ะ ตาไฟของเขามีโปรเจคเตอร์มาให้ด้วยและที่สำคัญครอบไฟตาไม่เหลืองไม่มัวกันเลยนะบอกเลยว่าใช้งานกันยาวๆ ไม่มีไอน้ำไม่มีน้ำเข้าแน่นอนนะสำหรับไฟตาคันนี้ด้านล่างนะมีพร้อมกับแบบว่าไฟตัดหมอกด้วย แล้วก็ที่สำคัญครอบโครเมียมให้ด้วยดูเท่ดูโฉบดูเฉี่ยวมากๆเลยสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้เนาะแล้วก็มีฟอนต์โลโก้เป็น Isuzu นะ สวยๆแจ่มๆแบบนี้นะย้ำเลยว่าสวยมากแจ่มมากนะ สีรอบคันของเขานะสำหรับคันนี้นะได้เป็นสีแบบว่าเทาๆเนาะเป็นสีเทาๆนะจ๊ะก็แบบว่าสวยเนาะสีแบบนี้นะน้องดาวแนะนำเลยนะเพราะว่ารอยขนแมวน้อยมากๆจ้ะพี่ๆคะรอยขนแมวน้อยมากๆเนาะนี่ล้อของเขาก็ยังเป็นล้ออลลอยด้วยจาก Isuzu โดยตรงเลยนะ บอกเลยว่ายางนี่แบบว่าใช้งานกันไปยาวๆก่อนเลยนะคะเพราะว่าดอกยางเหลือๆมากๆเลยนะจ๊ะเห็นไหมร่องรอยยางยังหนาอยู่นะใช้งานกันไปยาวๆก่อนจ้าย้ำกันอีกครั้งย้ำกันอีกทีสวยๆแบบนี้พร้อมใช้งานขนาดนี้นะผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเท่านั้นเองจ้ามาดูกันต่อสำหรับคันนี้นะบอกเลยว่าฮะกระจกมองข้างนะก็ยังเป็นโครเมียมด้วยแล้วก็ที่สำคัญมีไฟเลี้ยวด้านข้างกระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ นี่เห็นไหม มีเขาเรียกอะไรล่ะ มีคิ้วกันศาสตร์ติดรถให้ด้วยนะ อันนี้ก็ Used for D-Max นะ ก็มาแบบว่าตรงรุ่นให้ด้วยและที่สำคัญยังไม่พอ คันนี้จองกับน้องดาวนะ ติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันกันเลยจ้า คันนี้ยกสูงเนาะย้ำกันอีกครั้งนะ ตัว Highlander แท้นะเป็นตัวยกสูงขนาดแท้เลยก็มีบันไดข้างให้ด้วยนะจ๊ะ ที่จะเปิดประตูก็เป็นโครเมียมด้วยนะ รวมๆคันนี้ก็สวยแจ่มแจ่มแมวพอสมควรเลยนะสำหรับคันนี้นะบอกเลยว่า สีแบบนี้เอามาไม่ต้องเก็บสีกันเลยจ้ะเพราะว่าร่องรอยคือแบบน้อยมากๆและที่สำคัญ เจ้าของเก่าดูแลขนาดนี้บอกเลยว่าเอามาไม่ต้องเก็บสีกันเลยค่ะเห็นไหมด้านหลังก็มีแบบว่าบาร์ให้ด้วยนะเผื่อใครแบบใส่ของอะไรประมาณนี้นะคะมา
บาร์ใช้ทำอะไร
ฮะ
บาร์ใช้ทำอะไร
ใช้ทำอะไรอะ ไม่รู้อะ
บาร์หลังใช้ทำอะไร
บาร์หลังเหรอ เอาไว้เวลาเล่นสงกรานต์เนี่ยก็มีที่เกาะ
แล้วเล่นบาร์หลังเหรอ
เวลาเราเล่นสงกรานต์เราก็เกาะบาร์หลังแล้วก็เอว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 อยู่หลังรถไงนะคะ มาดูกันต่อสำหรับ ด้านหลังคันนี้มีกันชนให้ด้วยมีไฟส่องป้ายทะเบียนครบเลยเนาะเห็นไหมเครื่องยนต์ 2.5 DDI i-Tech นะคะแล้วก็ที่สำคัญย้ำกันอีกทีว่าคันนี้เป็นตัว Super Titanium นะจ๊ะ ที่เปิดกระบะหลังก็ยังเป็นแบบว่าโครเมียมด้วยนะสวยๆแจ่มๆแบบนี้นะ แขนไม่ถึงไม่ใช่อะไรหรอกมันเปิดไม่ได้
ใช้งานน้อยนะเปิดยาก
ใช่ใช้งานน้อยนี่ น้องดาวแขนไม่ถึงมันเปิดยากนะคะคันนี้เป็นตัวยกสูงย้ำกันอีกครั้งว่าคันนี้เป็นตัวยกสูงนะพ่อแม่พี่น้องค่ะสวยมากพร้อมใช้งานขนาดนี้ย้ำกันอีกครั้ง Isuzu D-Max นะ 2.5 นะคันนี้ Super Titanium ปี 2011 คันนี้นะบอกเลยว่าเริ่มต้นออกรถเพียง 5 บาทผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาไปเลยค่ะ ไปดูกันต่อสำหรับด้านในดีกว่าเนาะสำหรับด้านในคันนี้นะก็บอกเลยว่าพร้อมใช้งาน เป็นรถแคปก็คือแบบว่าใครที่กำลังต้องการรถครอบครัวนะน้องดาวก็แนะนำด้วยเช่นกันเนาะเพราะว่าเป็นรถแคปของเรานั่นเอง นี่ ด้านหลังกว้างนะคะด้านหลังได้เป็นเบาะหนังมีไฟส่องสว่างให้ด้วยเนาะมีที่ห้อยของนะคะแล้วก็ย้ำกันอีกทีว่าน้องดาวติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันเลยนะจ๊ะ สำหรับคันนี้นะคะ ภายในก็แบบว่าหุ้มมาด้วยเบาะผ้ากำมะหยี่เนาะด้านหน้าเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะสีเทาแล้วก็ที่สำคัญคอนโซลภายในก็จะเป็นสีเทาเข้ม ก็สวยนะคะพร้อมใช้งานและที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดด้วยนะคะแล้วก็เลขไมล์ของคันนี้เนาะรถปี 2011 นะคะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 375 กิโลเมตรนะคะก็ ไม่ถือว่าเยอะเนาะก็พอๆกับการใช้งานทั่วไปปกตินะจ๊ะ นี่ ไฟตรงไฟตามีนะคะไฟ กระจกสองหน้าหรือว่าจะเป็นไฟส่องสว่างในรถ ที่เก็บแว่นตานะคะมีหมดทุกอย่างเลยย้ำกันอีกครั้งย้ำกันอีกทีสวยๆแบบนี้พร้อมใช้งานขนาดนี้นะคะบอกเลยว่าเริ่มต้นออกรถเพียง5 บาทเท่านั้นและที่สำคัญผ่อนเดือนละ 7,000 บาทตลอดอายุสัญญาไปเลยค่ะไปเดี๋ยวน้องดาวพาชมห้องเครื่องกันต่อเนาะพาชมห้องผู้โดยสารกันไปแล้วนะคะ มา ดูห้องเครื่องกันดีกว่า ชึบ ชึบ ชึบคันนี้นะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ i-Tech เนาะ 2.5 DDI Turbo Intercooler ของเรานั่นเองจ้ะ ของเหลวในเครื่องเหมือนเดิมนะ เปลี่ยนหาให้จากสูตร isuzu โดยตรงเลย ไส้กรองโซล่าเอ่ยไส้กรองอากาศเอ่ยนะ ดูแลทำความสะอาดให้พร้อมใช้งานสุดๆไปเลยจ้ะ อะไรนะเขาเรียก สารหล่อเย็นในรถนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำยาฉีดกระจกเอ่ยเราก็ดูแลให้พร้อมเลยนะจ๊ะบอกเลยว่าพร้อมใช้งานทุกจุดทุกส่วนกันแน่นอนค่ะ สนใจคันนี้นะต้องรีบจองก่อนใครเลยนะ เพราะว่าราคาแบบนี้สวยๆแบบนี้สีแบบนี้นะมีคันเดียวเท่านั้นนะจ๊ะที่เบอร์ 097-423-6556 เนาะย้ำเบอร์นะ 097-423-6556 นะจ๊ะสนใจย้ำกันอีกครั้งคันนี้ Isuzu D-Max 2.5 นะ Super Titanium นะจ๊ะ เลขไมล์ 180,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะจ๊ะเริ่มต้นออกรถเพียง 5 บาทผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยจ้า สนใจรีบโทรมาจองนะคะเพราะว่ามีคันเดียวเท่านั้นนะ ย้ำกันอีกครั้งว่ามีคันเดียวเท่านั้น 097-423-6556 ค่ะ ย้ำเบอร์กันอีกครั้งเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ 097-423-6556 เดี๋ยวเบอร์โทรก็จะขึ้นอยู่แถวนี้แหละไม่ข้างบนก็ข้างล่างนะจ๊ะ กดโทรได้เลยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้น้องดาวก็จะขอตัวลาไปแล้วก็ฝากพี่ๆทุกท่านเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดหัวใจเป็นกำลังใจให้น้องดาวและทีมงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะว่าบริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์ของเราโชว์รูมสมชายคาร์เซ็นเตอร์ของเรามีแค่2สาขาเท่านั้น สาขาแรกสำนักงานใหญ่อยู่ที่อรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว ทางไปตลาดโรงเกลือ และอีกหนึ่งสาขาค่ะ อยู่ที่บ้านเก่าซอย 12 อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้น้องดาวขอตัวลาไปจริงๆแล้วนะ สวัสดีค่ะ